เนื้อคู่สี่ประเภท ที่คุณจะต้องเจอก่อนที่จะจากโลกนี้ไป เนื้อคู่มีอยู่จริงหรือไม่ มันเป็นความคิดที่ไม่ได้เรื่อง เป็นความคิดที่ไร้สาระ ที่มีคนคนเดียวที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา แล้วก็ไม่ใช่มีแค่คนคนเดียวที่เป็นผู้สนับสนุน เป็นเพื่อนของเราตลอดชีวิต แต่เป็นคนพิเศษที่สามารถทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอีกครั้ง ที่เติมพลังให้กับจิตวิญญาณของเรา และก็สามารถพาเราไปสู่ระดับใหม่ทั้งหมด ในขณะที่เราทุกคนกระหายจิตวิญญาณเครือญาติที่เข้าใจยาก เราอาจไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมีหลายประเภท คนสนิทเหล่านี้จะสะท้อนถึงแง่มุมที่สวยงามของธรรมชาติของเราไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความมืดมิดของจิตวิญญาณของเราด้วย แท้จริงแล้ว เนื้อคู่เป็นภาพสะท้อนของเรา สิ่งที่เราเห็นในตัวพวกเขาก็คือตัวเรานั่นเอง คือสิ่งที่เราอยากจะเป็น และแต่ละประเภทจะช่วยให้คุณค่อยๆเปิดเผยชั้นจิตวิญญาณของคุณ และนำทางคุณไปสู่การค้นหาเนื้อคู่ที่ดีที่สุด หนึ่ง เพื่อนเนื้อคู่ จิตวิญญาณของเพื่อนคือการเชื่อมต่อแบบเนื้อคู่ ที่พบบ่อยที่สุด เหล่านี้ก็คือเพื่อนที่เราเลือกและผู้ที่เลือกเรา เรารู้สึกสบายใจและวิญญาณของเราก็อยู่กับพวกเขา พวกเขาคือคนที่คุณมีความสนใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นจากรสนิยมทางดนตรีของคุณ หรือการไม่ชอบบางสิ่งบางอย่าง หรือใครบางคน จิตวิญญาณแบบเพื่อนก็มักจะเข้ากันได้ดี แม้ว่าความผูกพันนี้จะไม่ลึกซึ้งหรือแข็งแกร่งเท่าเมื่อเทียบกับวิญญาณที่เป็นเพื่อนในความหมายที่สาม แต่วิญญาณเพื่อนบางครั้งอาจแปรสภาพเป็นครูสอนด้านวิญญาณในประเภทที่สอง แม้ว่าจิตวิญญาณของเพื่อนจะไม่ได้สร้างคู่รักที่ดีนัก พวกเขามักจะพบว่าตัวเองอยู่ในบทบาทนั้น สอง ครูเนื้อคู่ บางทีอาจเรียกว่า คาร์มิกโซเมต หมายถึงคนสำคัญ เพื่อน สมาชิกในครอบครัว และแม้กระทั่งศัตรู สามารถเป็นจิตวิญญาณด้านครูได้ ความสัมพันธ์นี้สามารถโรแมนติกได้ แต่ก็ไม่ยั่งยืน ไม่ว่าแรงดึงดูดจะแข็งแกร่งเพียงใด จิตวิญญาณของครูไม่ได้สร้างคู่รักที่โรแมนติกที่ดี เพราะพวกเขาจะไม่มีวันมองว่าคุณเท่าเทียมกัน เนื้อคู่กรรมนำส่วนที่ดีและแย่ที่สุดในตัวคุณออกมา พวกเขาอยู่รอบๆเพื่อสอนบทเรียน และสิ่งที่คุณล้มเหลวในการเรียนรู้จากเนื้อคู่กรรมคนหนึ่ง คุณมักจะแสวงหาจากอีกคนหนึ่งบ่อยครั้ง จิตวิญญาณของครูเริ่มจากเป็นเพื่อน และจบลงด้วยความคุ้นเคยเมื่องานของพวกเขาเสร็จสิ้น และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ก็ควรยอมรับปัญญาที่ได้รับจากจิตวิญญาณของครูและก้าวต่อไป การทำความเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงปรากฏตัว ก็จะช่วยให้คุณได้ซาบซึ้ง รู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่พวกเขาเป็น ในบทเรียนและจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ สาม เนื้อคู่สหาย ความสัมพันธ์นี้อาจดูโรแมนติก แต่ก็สามารถสงบได้ เช่น กับสมาชิกในครอบครัว หรือเพื่อน วิญญาณคู่หูมีความกลมกลืนและมีความยาวคลื่นเท่ากัน เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจเมื่อนึกถึงคำว่าเนื้อคู่ ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ได้ถูกกำหนดให้คงอยู่ตลอดไป แต่เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ประเภทอื่นๆ พวกเขามีเหตุผล พวกเขามีเหตุผลบ่อยครั้ง วิญญาณคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะคู่สมรส ซึ่งหมายความว่าเมื่อเทียบกับโซเมตประเภทอื่น ความสัมพันธ์ระหว่างจิตวิญญาณแบบเพื่อน คือความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความพยายามมากที่สุด ให้เป็นไปได้ที่จะใช้เวลาทั้งชีวิตของคุณ กับวิญญาณคู่หู หากคุณยังไม่ได้พบกับคู่แฝดของคุณ แต่ถ้าคุณโชคดีพอ คุณโชคดีพอที่จะได้พบทั้งสอง การนำทางช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ของเนื้อคู่ที่เข้มข้นทางอารมณ์ทั้งสองนี้จะเป็นเรื่องยาก และหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื้อคู่หนึ่งคนจะต้องทนทุกข์จากการถูกทอดทิ้ง เป็นไปได้ที่วิญญาณคู่หูจะแยกออกจากกัน และเดินตามเส้นทางที่ต่างกัน แต่คู่ชีวิตที่แท้จริงจะยังคงเป็นเพื่อนกัน แม้ว่าความสัมพันธ์ที่โรแมนติกจะสิ้นสุดลง สี่ เนื้อคู่แฝดหรือเนื้อคู่เปลวเพลิง ตามตำนานเทพเจ้ากรีก มนุษย์ถูกสร้างขึ้นด้วยสี่แขน สี่ขา และหัวที่มีสองหน้า ด้วยความกลัวอำนาจของพวกเขา ซีอุสแยกพวกเขาออกเป็นสองส่วน แยกออกจากกัน ประณามพวกเขาให้ใช้ชีวิตเพื่อค้นหาอีกครึ่งหนึ่ง วิญญาณแฝดของพวกเขา เมื่อวิญญาณฝาแฝดมาพบกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่ได้พูดออกมา พวกเขาจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน และรู้สึกปิติที่อธิบายไม่ได้ คุณอาจพบวิญญาณฝาแฝดของคุณในชีวิตนี้หรือในชีวิตอื่น กุญแจสำคัญในการค้นหาจิตวิญญาณคู่ของคุณคือประสบการณ์ คุณจะเพิ่มโอกาสอย่างมาก หากคุณได้ทำและเรียนรู้จากความผิดพลาด และเปิดรับและมอบความรักแบบไม่มีเงื่อนไข สภาพการอาจบีบบังคับวิญญาณฝาแฝดให้แยกออกจากกัน แต่พวกเขาก็จะยังคงผูกพันกันด้วยความรัก และความผูกพันที่เกือบจะเหมือนเวทมนต์ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความหลงใหลหรือการพึ่งพาอาศัยกัน วิญญาณแฝดเป็นหุ้นส่วน เท่าเทียมกัน และประสานกันทางวิญญาณ เป้าหมายชีวิตของพวกเขาเข้ากันได้และเสริมกัน ตามคำสอนของพุทธศาสนา เมื่อได้พบกับจิตวิญญาณคู่ของคุณ คุณจะรู้สึกสงบ และสงบ หลายคนบรรยายความรู้สึกที่ได้พบเปลวไฟคู่ของตนว่า กำลังกลับบ้าน ความสัมพันธ์ของเนื้อคู่นั้นแตกต่างจากที่อื่น พวกเขาเป็นสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ซึ่งยากจะเดินจากไป เนื้อคู่ไม่มีขอบเขต พวกเขาจะเขย่าคุณ และฉีกแยกคุณออกจากกัน จุดประสงค์ของพวกเขาคือช่วยให้คุณเติบโต และกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เนื้อคู่ทุกคนมีบทเรียน และทุกประสบการณ์เป็นเครื่องยืนยัน นี่ก็คือเนื้อคู่ทั้งสี่ประเภทที่คุณจะต้องพบเจอก่อนที่คุณจะหมดลมหายใจหมดไปจากกายเนื้อนี้ ก็ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ